เฮ้ยครูคิด วันนี้เราไปกินพิซซ่ากันไหม เฮ้ยดีเลยดีเลย เออแล้วว่าแต่เราจะไปกินพิซซ่ากันที่ไหนดีอ่ะเพื่อนฉันก็ไม่รู้ เอ๊ะ เดี๋ยวคุณเป็นใครอ่ะ ฉันเป็นใครไม่สำคัญ แต่ฉันเป็นคน แต่ฉันจะเป็นคนที่จะสังหารแกเอง ไม่ อย่าฆ่าพวกเราเลย ไม่มีทางสหรอก ไม่ <laughs> เด็กพวกนี้มันช่างตายง่ายจริงๆเลย เอาเด็กพวกนี้ไปยัดใส่หุ่นดีกว่า เออเหนื่อยเป็นบ้า กว่าจะเอาเด็กพวกนี้เข้าไปในหุ่นได้ เออ ไปจ้างคนที่มาทำงานดีกว่า ช่วงนี้ไม่มีตังค์ ฉันจ้างนายห้าบาทไปเฝ้าหุ่นพวกนั้นซะ โอ้โหห้าบาท โอเคได้ครับ มันก็น่าจะเป็นงานง่ายให้เฝ้าหุ่นพวกนี้ มันก็คงขยับ ไม่ได้ ทำไม ทำไมรู้สึกเหมือนว่ามันจะขยับได้ฮะ แต่คิดอย่าคิดมาก ดูแล้วมันก็น่าจะไม่มีอะไรหรอกมั้ง เฮ้อ มันก็แค่ให้สำรวจหุ่นว่ามีตรงไหนพังหรือเปล่า มันก็คงขยับไม่ได้ เอ๊ะ เมื่อกี้มันเห็นหุ่นขยับได้ เหมือนขยับแขนเลยแฮะไหนขอลองไปตรวจสอบหน่อยสิ มันก็ ดูไม่มีอะไรผิดปกติ เฮ้อ ฉันคงจะคิดมากไปเอง ไปดีกว่า เฮ้ยผิดทางผิดทางพี่ผิดทางทางผิดทางอ๋อผิดทางเหรอโอเคได้ เอ๊ะเมื่อกี้มันเห็นหุ่นขยับ ไม่หรอกมั้งแค่ตาฝาด ยี่สิบนาทีผ่านไป เออฉันยังเดินไม่เสร็จเลยน่าเบื่อเป็นบ้า มาถึงแล้วโต๊ะที่ทำงานของฉัน ถ้างั้นฉันก็ขอนั่งเลย เหมือนว่างานจะให้แค่นั่งเฝ้าหุ่นมันก็คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะอะไรวะอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 เข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะโมตัสสะภะคะวะโตโอ้ my god หุ่นหยุดเดินแล้ว นี่มันก็หลอนเหมือนกัน แต่ก็คงไม่มีอะไร กินเค้กดีกว่า อืมอร่อย เออแล้วว่าแต่ ทำไมหุ่นมันถึงถือหอกได้วะ มันแปลกจริงๆ แต่มันก็คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง เอ้าตกเก้าอี้ตกเก้าอี้ ถ้างั้นก็นั่งเฝ้า เออฉันตื่นแล้วฉันตื่นแล้วฉันตื่นอะไรวะนั่นทำไมหุ่นมันถึงโดนเผากันล่ะ นี่มันคงจะแปลกเกินไปแล้วสินะถ้างั้นฉันก็ขอแล้ว มันก็คงจะไม่แปลกไปกว่านี้แล้วแหละ ใช่ไหมแต่ว่ามันมีสิ่งที่แกไม่รู้ เสียงใครอะเออ คุณที่จ้างเรานี่ก็คุณถืออะไรมา ไปกลายเป็นหุ่นพวกนั้นซะไม่ ฆ่าคนได้อีกหนึ่งคน เออทำไมชุดของฉันมันแปลกๆเออเออทำไมชุดของฉันมันแปลกๆเออเออ เออ ทำไมเออ เอออ่ะ ฉันเจ็บเหลือเกินทำไม เอออย่าบอกนะว่าฉันจะตาย อ้า ตอนนี้ฉันกลายเป็นผีแล้วสินะ ความรู้สึกแบบนี้มันแข็งแกร่งมากเลยวะ เฮ้ยฉันต้องถูกมารับจ้างทำงานอีหยังอีกวะเนี่ยแล้วนั่นตัวอะไร มาเป็นผีกับฉันไหม อือหือใครเขาจะไปอยากเป็นอะครับ โอ้ อะไรกัน โอ้ยอะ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 อุ้ยร้อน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 จริงอ่ะโอ้ยโคตรจะร้อนได้ ร้อนมากโคตรร้อนเลยร้อนเชฟ ปล่อยข้าไปร้อนร้อน ไปดีกว่า ร้อนเว้ยเออแต่ขอไปดูแต่ขอไปเช็คหน่อยซิว่ามันตายหรือยัง โอ้มันตายแบบสนิทเลยนี่หว่า เอ๊ะทำไมมันถึงยืนขึ้นได้ โอ้ย โอ้ย ยายายา รายงานข่าวรายงานข่าววันนี้นะครับ คือมันมีศพตรงนี้ได้ยังไงหรอครับ มันมีศพผู้ตายที่ดูเหมือนจะโดนกระชากจะโดนอะไรสักอย่างโดนไฟเผา ผมเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ จะสืบเองครับ แต่การตายของศพมันแปลกมากเพราะศพหัวขาดด้วย ไม่แน่มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราคาดไม่ถึง ผมจะจัดการเองครับ ผมจะเชื่อคุณ ผมจะต้องหาคนที่ทำเรื่องนี้ให้ได้ ด้วยปืน เอ เค ห้าสิบเจ็ด <laughs> ต่อ อี พี สอง